เชลโลไปใช้ เชลโลที่พาไปเก็บลำไยบ่
เจ้าเราได้เป็นอีเกียดังนี่กินมักลำไยยามคืน นั่นว่ะ
อยู่ชัยภูมิ
เอาไปเก็บลำไยยามคืนเชโลอ่ะ
เชลโลหันหน้ามาเนี่ยเขาว่าเขาจื้อได้เด้ตอนเชลโลว่าบ่อยากออกกล้องอ่ะแฟนคลับว่า ตอนคลิปอันนั้น โอ้โอ้พอรู้แล้วว่าเป็นหยังคือบ่เห็นน้องเชลโลน้องเชลโลว่าบ่อยากออกกล้องว่าซั่นมื้อนั้นน่ะ
อีเกียดังนี่กินมักลำไยยามคืน
ปูกับมาน้ำนั่น น้อยใหญ่บ่พ่อ
บ่ทันได้เต็มดีดอก กินได้แล้วนี่นี่นี่ เห็นบ่
น้องเชโลกับตากับปูพามาเก็บลำไยครับ
อ่ะ อ่ะน้องกิโลลงไปเลย
บ่เห็นน้องเชโลเลย
เก็บลำไยมา
ลงรถปูยังลงอยู่
ลงนี้เอาเลยเอาเลยตั้มๆนี่ก็หวานเนี่ยเนี่ย เนี่ยกินไม่เพียง เห็นบ่ กินรู้หวานบ่ หวานบ่
เห็นหน้าเชโลเลย
หวานอร่อย อืม
นี่ครับบักลำไยครับ
หวาน
ใต้บักลำไย กินข้าวแล้วก็ใต้บักลำไยลืมถ่ายคลิปตอนกินข้าวเนาะ ลืมเลย
ลูกแกเองเป็นบ่
กินเยอะมั้งแม่
กินขาต้นเลย
งมลึด
หวานดีมาก
ห้ามกลืนไหน คือเป็นหลามูสันพ่อ คือบ่เป็นพ่อมันซุ่มอยู่ทั้งดง
เออก็ ใส่ปุ๋ย มันมีปุ๋ยของมันเอง ใส่ปุ๋ยต้นละ
อาจารย์มาแล้ว
ใส่ปุ๋ยต้นละ ต้นละต้นละต้นต้นละกิโล
เอาไฟฉายมานี่บ่เห็น ปุ๋ยบักลำไยเตี่ย
ใส่ปุ๋ยลำไยต้นละกิโลประมาณ ยี่สิบยี่สิบกว่ามื้อนี่ออกดอกเลยประมาณ
เออเออเหยียบน้ำ
ยี่สิบกว่ามื้อยี่สิบห้ามื้อนี่ประมาณนี้แหละ นี่ออกดอก แล้วก็เป็นเลย
โอ้ น้องลำเออน้องลำไยมาสัน
นอกฤดูนอกฤดู
<laughs> น้องเชโลมาเก็บบักลำไย ลำไยให้ทองคำอยู่อ่ะเชโล
อืม
<laughs> มาสัน
อืมทะลุ หวานบ่ลำไยตา
น้องเชโลกับปูกับตาครับมือเนี่ยอยู่ชัยภูมิครับ
หวานบ่ลาหวานบ่
น้องเชโลมาเที่ยว
หวานอร่อยบ่
เชโลเชโล
กินเองเลย
แฟนคลับว่าอยากเห็นหน้าเชโลว่าสั่น
ฮะ
แฟนคลับว่าโอ้จื้อได้แล้วเขาว่า น้องเชโลแล้วว่าบ่อยากเข้ากล้องก็เลยบ่เห็นช่วงนี้ว่าสั่นมันเว้านะเพราะว่า
อืม
นางว่าเชโลมากินอันนี้น้ำแม่แหม่มันว่า บ่บ่อยากเข้ากล้องมันว่า <laughs> เขาก็เลยจื้อได้ แฟนคลับก็เลยจื้อได้ไถไถ หันหน้ามาทุกครับแฟนคลับแน่เร็ว
หวานบ่
มากินลำไยกับเชลโลนะครับอยู่ชัยภูมิ
หันหน้าไปทางแม่
สวนไร่สุบินน่ะ
มันก็หันหน้ามาทางนี้แล้ว
หันหน้าไปหาแม่เนี่ย
อืม กินกินแซ่บปะ
มาใต้มาใต้ลำไย
อืมใต้ลำไยกับตากับปูน้องเชลโลครับ
มาเก็บ ส่องลำไย
ปูกับพ่อกับตาพามาเที่ยวชัยภูมิ
เก็บลำไยตอนกลางคืน
หาตากับยายมาเกี่ยวเขากำเด้อ
แม่
รสหวานอร่อย
แล้วมีแต่โตเขียวๆแท่นี้ตอนยังไฟอ่ะ
ฮะ
ใส่มีมีไซเลนเฮดอยู่บ่ ตัวเขียวๆเดือฮักกันแล้วตัวเขียวๆเชลโลเว้าดูอะไรนะตัวเขียวๆเขาเรียกว่าอหย่างก่อน
ตัวใด
ฮะ
เห็นบ่
แออมที่ลำที่เลือดเขาคอเด้ เอาตัวเขียวๆเขาเรียกว่า
ตัวหนอนตัวใด
เอาเว้าให้ฟังเนี่ยเรียกว่าอะไร
ตัวตัวใดบ่
เจ้าฮู้ว่าว่ามันเว้าว่าอย่าง มันไปได้คำมาแต่ใส่
ตัวใดบ่
มันว่าตัวเขียวๆเขาเรียกว่าเดอะฮัก แต่ถ้าน้องน่ารักก็เรียกแม่มาได้ไหมมันว่า <laughs> มันเบาใส่คลิป ตัวเขียวๆเรียกอะไรนะเชโล แต่ถ้าน้องน่ารัก มันมันว่าออกเสียงเด้ เรียกแม่มาได้เปล่าครับ ใต้บักลำไยกินแล้วจะประมาณช่วงสองทุ่มเนี่ยกินข้าวแล้ว
ไปเบิ่งต้นพุ่นเด้อหน่วยใหญ่บ่
ไปแม่น้องเชโลไปเบิ้ง
ไปเบิ่งต้นพุ่นดูหน่วยใหญ่บ่
อู้ดกคักค่ะคุณ
อ๋อ เจโร่พอเห็นหัว
มาทางนี้เบิ่งต้นพุ่นดูมันเนี่ย
โอ้ย เกลียดตีนี่ฮะ
เกียดอยู่ไส
บ่ขี้หลังตายอีกบ่ ใช่บ่เชโลกินบักลำไยให้แฟนคลับเบิ้ง
นั่งมาพี่เบิ่งต้นพี่
เดี๋ยวแฟนคลับก็ว่าเอามาฝากนะน้องเชโลบักลำไยอ่ะออกนอกฤดูแห่งราคาดีไป ย้ายแบบนี้ละย้ายสิมันขายคักไปย่างไปแม่ ย่างไป ดกด้วยเนี่ยค่ะเบิ้ง
ว่าเป็ดต้นนี้ตอนแรกต้นนี้หน่วยใหญ่กว่าพอโดนๆมาต้นนั้นหน่วยใหญ่แสง ต้นนี้คือบ่หน่วยใหญ่ซะในบัด เกิดแสงกันจังเลยซั่น
เกิดหลายดกหลาย
บ่ดกเด้อนี่
แม่เจโร่พอเห็น
บ่เอาพันธุ์ปิงปองมาปลูกนะพันธุ์บ้านลุงอันเอาลิ้นน่ะคือหน่วยใหญ่ดีแท้ หน่วยซ้ำเหมือนไข่ไก่เนี่ย แซ่บแล้วบัดเนี่ยปูกินบักลำไย
ต้นสิเตี้ยมันสร้างประมาทครับ
ลำไยบ้านเฮา
สี่ปี สี่ปี
ลำไยแบบปลูกแบบบ้านๆนะจ๊ะ ปลูกสองต้นนึง
ปลูกบ่ยากพวกนี้ปลูกง่าย
ตอนจีนะอีดอบ่นี่
ต้น บุรุษตอนนี้ถ้าจริงก็ซื้อเข้ามาต้นละ ต้นละสองร้อย ปลูกหนึ่งสองสามปลูกอยู่สี่ห้าต้นน่ะ
แม่ แม่
เหลืออยู่สองต้นน่ะ
อืม
แม่
อืม
เกมมันคือเล่นได้ละมันคือมาเข้าโทรศัพท์ได้เขาไม่ได้โหลดเองเด้อ
อืม
มดกัด
หมดบ่
นี่มันแดงคือ
โอ้ คิดว่า เกมมันมาใช้
อืม
มาเอง
โทรศัพท์จังใดเขาไม่ได้โหลดนั้นเด้
เขาส่งมาเองเขา
มดกัดมดกัด
ต้นผู้ละหน่วยง่ายดีกว่า หน่วยรีบๆหลาย
เขาส่งมาให้ยังอ่ะ
มันคือย้อนแสงมาทางนั้น
ส่งมาให้ชิโน่เด่น
กินต้นพุ่นปะ
ไปกินต้นพุนมันจังไงไง
เพื่อนจะไม่ได้ อ๋อ
ฮะ
อยาก อยากขึ้นหลัง
อย่าขึ้นหลังตาเอาขึ้นติล่ะ
เดี๋ยวก่อน กินกินลำไยอิ่มกันทั้งคืน
ให้มันขึ้นไปเก็บอันสูงๆมันว่ะ อยากได้อันสูงๆ
สูงกับบนหน่วยใหญ่ดอกมันก็คือกันนะ
เพิ่งฮอดจ้ะ มาแต่ร้อยเอ็ดแล้วก็มาใช้เลยมาชัยภูมิประมาณสองร้อยโล
อืมเจโร่ไปเห็น
สองร้อยก็โลบ่หรือร้อยก็โล
สองร้อยกว่า
สองร้อยเกือบสามร้อยแม่นบ่พอ ไกลอยู่เด้เนาะโดนอยู่เด้ขี่มาก็ได้ ปูก็มาแต่อำนาจมาถ่ามา ต่อร้อยเอ็ด
อืม
ป้อนแม่นะ ป้อนแม่แม่นะแม่กินบ่ได้แม่บ่มีมือเบิ่งติล่ะ กินน้ำได้อยู่บ่
อืม
กินได้แล้วแต่บ่ได้สุกเต็มที่หรอก
ตาใหญ่ตาโล เขาเอิ้นแต่ตาโล <laughs> ตาโล
มาทางนี้แล้ว
โอ้ทางนี้แห้งดกปอด
อิ่มแล้วอิ่มแล้วมื้อจะอื่นนี่มากินอีก
วินพามากินอีก
กินคาต้นเลยอร่อยดี สดจากต้น
น้องเชโลจับบ่ แม่บ่ทันได้ได้กินเลยถ้าน้องเชโลปอกให้กิน สิได้กินบ่เนี่ย
เออบางงานนี่ถ้ามันสุกดีๆครับ หวานนะ อันนี้ไม่อันนี้
ไล่สดบ่เชโลไล่สดกินบักลำไยบ่เฮามีเน็ตอยู่ได้ไล่สดได้ จ้าบ่น้องเชโล จ้าบ่ครับ
เดี๋ยวเราหามาเที่ยวขายเอ้ย ขายเธอจะให้ลูกหลานกินกันให้มันอิ่ม ก้อนเถอะอันเถอะ
ขายโลดหลายปานนี้
กินเบิดนี้เป็นเบาหวานบ่
มันน้อยบ้านได้เตรียมดีดอกมัน
แล้วสิแจกพี่แจกน้องกินละ
มันแก่
อุ้ยแมงมุมเชโลสไปเดอร์แมน
มันเต็ม
อันเด้
มันเต็มมันเต็มกว่านี้จักหน่อย
ไป
อีกอาทิตย์นึงพอดีป่ะเนี่ย
เดียว
เที่ยวเที่ยว
หรือสองอาทิตย์
เที่ยวที่ล่ะ
ที่นึงนาทีพอดี
ไปละแมงมุมอ่ะ
อันนี้น่ะ
ปุ่นเด้
เดียว นี่อันนี้น้อยใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยตั้มๆเนี่ย ไปกินเล่นนะ น้อยใหญ่ดีแล้วเนี่ย เนี่ยดีเติบอยู่ อร่อยไหม
ว่าเขียดเต้นใช่ อีหลีเชโล
หรือว่าเฉียดดิ
บ่แม
ขี่กังคากหน่อย
่ เทเทโลโยนเม็ดมันใส่
<laughs>
นี่เขียดตาแอนี่ เห็นตัวมันอยู่
เชโลโยนเม็ดนั้นไปเลย
ไอ้เกมก็ไปใต้เขียดได้หลาย
ไปหรอ
ไป
ไปไปตะเกียบ
เกมบ่เห็นมันถ่ายรูปลงเหรอ
ไป
โอ้ เธอบ่ไหว
อืม คือไปให้ไม่เกี่ยวกินปะ